อันแรก1ส่วน2น้องๆรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับ1ส่วน2เนาะ เราจะทำ1ส่วน2ให้เป็น2ส่วน4ได้ยังไงครับน้องๆมันก็จะมาจาก1ส่วน2ใช่ไหมครับแล้วใช้กฎการคูณทั้งเศษและส่วนใช่ไหมครับน้องๆคูณด้วยอะไรครับถึงจะได้เป็น2ส่วน4น้องๆก็คือคูณด้วย2ส่วน2เห็นไหมครับค่าออกมามันจึงกลายเป็น2ส่วน4เห็นไหมครับน้องโดยใช้กฎการคูณทั้งเศษและส่วนนะ แล้วดูรูปที่3ครับรูปที่3ก็มาจาก1ส่วน2ใช่ไหมครับเราคูณทั้งเศษและส่วนด้วยอะไรครับถึงจะเท่ากับ4ส่วน8ก็แสดงว่าคูณทั้งเศษและส่วนด้วย4ใช่ไหมครับถึงจะได้เท่ากับ4ส่วน8แล้วถ้าน้องๆไม่ใช้1ส่วน2ล่ะครับ พี่หมูถามถ้าน้องๆไม่ใช้1ส่วน2เราจะทำให้เป็น4ส่วน8ได้ไหมครับน้องๆลองคิดนะ น้องลองคิดนะครับถ้าพี่หมูใช้อย่างนี้ล่ะครับ เริ่มที่อะไรครับเริ่มที่2ส่วน4บ้างได้ไหม2ส่วน4เราจะทำยังไงให้เป็น4ส่วน8ครับน้องๆก็จะคูณด้วยเศษและส่วน ด้วย2ถูกต้องไหมครับก็จะมีค่าเท่าสามารถดูคลิปเต็มต่อได้ที่ช่อง TikTok FindUsTutor นะครับ